หักค่าจ้างลูกจ้างเป็นเงินประกันการฝึกอบรมได้หรือไม่ โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเลย นายจ้างให้ลูกจ้างฝึกอบรมเกี่ยวกับหลักสูตรเทคนิควิธีการปฏิบัติงาน เพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญ โดยนายจ้างได้หักค่าจ้างลูกจ้างเป็นเงินประกันการฝึกอบรม แม้นายจ้างจะมีสิทธิเรียกร้องให้ลูกจ้างชำระค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมได้ตามกฎหมาย แต่นายจ้างจะหักเอาจากค่าจ้างของลูกจ้าง เพื่อชำระเงินดังกล่าวไม่ได้ เพราะไม่เข้าข้อยกเว้นการหักเพื่อชำระเงินตามที่บัญญัติไว้ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบหก วรรคหนึ่ง ถึงมาตรา เจ็ดสิบหก อนุ ห้า ดังนั้น นายจ้างจึงต้องคืนเงินค่าจ้างที่หักเป็นเงินประกันให้กับลูกจ้าง หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเลย